แซ่บมั่วครัวปลาแดกครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ป่าอยู่ดง มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งของแปลกพี่น้อง เพราะว่าผมก็บ่เคยคือกัน น้าเพิ่นชวนมาเพิ่นบอกว่า มันฮอดยามเก็บมันแล้วเด้มันซั่น ผมก็เลยมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องว่าสิเป็นตัวอีหยังไป เอาเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วลาผมบ่ตาย
คลิปนี้บ่เหมาะสำหรับคนย่านแมงบงเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอามาเก็บนี่ พี่ ดักแด้พี่น้อง แซ่บคือหยังนี่
ลงอันนี้ดอกเก็บเบิดละ
เฮ้ย
คือว่าไหน
ช่วงนี้ก็เขาเจ้าเก็บดักแด้กันพี่น้อง พี่แซ่บคือหยังนี่ เก็บใส่ไอ้กระตานี่โลดมาพาไปเบิ่ง พูนนะเขาเจ้า เก็บอยู่พู้น นี่แม่นเบิด เทศกาลเก็บดักแด้พี่น้อง
ว้าวบักย่างคักเลย
มึงคือมาชวนกูมาว่าบ่ จังหน่อยอูมาเอามาแล้วผมวนตำไม่ตำไร
เดี๋ยวมันมันพ่วมจะเป็นเนาะ มันพ่วมจะเป็นนั่นนั่นพ่วมนะ มามาเก็บผีมาเก็บผี โอ้ย เมียเมีย
สิผักใส่หักใส่โลด พี่แม่นเบิดเด้พี่ ข้างเทิงพี่ เห็นบ่
มีมีดไปหาเอา
พุ่นน่ะหาแนวโลด
หาให้ อาสาเป็นคนเก็บ
มา
นั่นลงก็ให้อาสาไปเก็บล่างเก็บโฮม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิขึ้นห้านลงห้านลงโลดเต็มต้นแม่มันก็หลาย
แกเป็นคนเก็บไปโฮม
บ่เหมาะสำหรับคนย้านแมงบงเด้อ
สวยยายยังเก็บได้บัด
แม่นเบิดเด้อนี่
ลาลายายยัง
แม่นเบิดแต่โตโตแบบนี้เราบ่กิน เรากินแต่โตที่มัน ไอ้เป็นดักแด้
แม่
ไปพี่น้องพี่
ขาดเอาสั้น
กำลังรุมอยู่พี่
เฮ็ดอันนั้น
มันขาด
พี่
มันขาด
เฮ็ดคอกอัน
แม่นเบิด
ไปทางอันอนามัยบุกว่า
ได้หลายแล้วครับ เบิ่งแหน่
หลาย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 
โอ้ นะ
กูเอาก็น่างาน
โอ้ยแม่มึงเอ้ยหูลงมาคักแน่เอิ้นไม่ยายสามาเก็บน้ำแน่นี่
แม่นเบิดนี่พี่น้อง นะ
บ่มีสายดอกพันเอ้ย
ผู้ใดละเอิ้นนั่น
มีแต่โตมันพันบ่มี
ผู้ใดเอิ้น
ดักแด้
ผู้ใดเอิ้น
กูได้เอิ้น
เอิ้นว่า
กูหูจักว่าจักแด่
เอากับพันแขวเด้
โอ้ข่อยมาไปสองโล
อืม
ประกอบนี่อัน
อ้าว
สิลิเสลดไปทั่วทีบเนาะไปเห็นเขาอีแต่เก็บก็กลายไปนั่งบ้าน
<laughs>
บ่งแหงไปขวดที่รถห้อง
เจ้าไปหยังมาหาขายเลขบ่พ่อใหญ่
ไปเอาไปหาเบิ่งข้างหน้าดีกว่าป่ะ นี่ หาลงมาแล้วก็มาเก็บเคลียร์หาเอานี่ แม่นเบิดเด้นี่ นี่ อยู่น้ำใบจังซี่แหมพี่น้องนี่
แต่ว่ามันสูมันบักหลายดี
หาลางหม้องมันก็หลายกว่านี้อันนี้หม้องนี้มันบ่หลายปานใด
อย่าง
เดี๋ยวสิไปเลาะหาเบิ่งหม้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลายกว่านี้ <laughs>
ปิ้ว
บ่เหมาะสำหรับคนย้านแมงบงเด้อ
เฮ้ย
นี่
เต็มขาอยู่
ผู้ย่าน
หาลงมาแล้วเก็บโลด
ผู้ย่านแต่กิน
ไม่ละไม่
ย้านแต่กินแซ่บกินดีกว่าหมู่
ย่านย่าน
โอ้ยโอ้ยเต็มขาอยู่ไม่เอ้ย
ผู้ย้านนี่กินหลายกว่าหมู่
กูตื่นเนาะสู แตกแล้วกูเลย เตะว่าก็บอกมือเหนียวตายดิ
เหยียบตัวกินไข่
มันมาน้ำมันหั่งอันนี้อะไรนี่หลาย
ใช่ ห่วยก็เอาห่านมันลงมาคักเนาะ แม่นเบิดเลยนี่พี่น้อง
เหยียดปลาไหลกินน้ำแกง
แต่ที่จะเตะหินไปไหม
อุ้ยน้ำมันแตกแล้วอะ
นี่พี่น้องหน้ามันห่านลงมาเรียบร้อยนี่ เอาก็สิมัดไล่หาเก็บเอานี่ นี่แม่นเบิดเลยนี่แต่ว่ามันเขียวมันเขียวเข้ากันในซื่อมันเลยเหลียวบ่เห็น นี่นี่เห็นปะแม่นเบิดเลยนี่อยู่คู่ใบเด้ มันเขียวเขียวคือกันเนาะ เสร็จแล้วพี่นี่ใบหนึ่งบ่เสีย นี่
อืม
นี่แม่นเบิดนี่
ต้นแบบนี้แม่มันไม่มีเลย
<laughs> เอาเก็บ มื้อนี้เดี๋ยวให้ตากล้องเขาเก็บดอก เก็บสิเก็บเอาเบิดใบเลยเด้พี่น้องเก็บเอาเบิดใบแบบนี้รีเอาเบิดใบเลยแล้วเราเพิ่งไปเก็บเอาตัวมันอยู่เฮียนอีกเที่ยนึง เมื่อกี้นี่เขาเจ้าลุมสัตว์กันแบบว่า เต็มเลยเราก็เลยหนีออกมาก่อน หนีมาหาหม่องใหม่ เขาเจ้าลุมอยู่หม้องหันย่านบ่ได้เนาะก็เลยหนี มือเก็บดักแด้เฮาพี่น้อง เป็นไงล่ะ พี่นะ แม่นบ่ได้นี่พี่น้องผมก็เคยพึ่งเขาก็เคยเก็บเทื่อแรกคือกันแหละพี่น้องนี่ อาเพิ่นบอกว่าดักแด้หลายหลายเด้อซั่นเก็บมาคั่วเก็บมา อันนี้กินแหน่ไอ้คั่วกินแหน่ว่าซั่น ว่าเป็นจั่งใดวะผมก็บ่เคยกันผมก็เฮาก็เคยนี่ล่ะ <laughs> นี่เพิ่นบอกว่า เก็บแล้วก็เอาเป็นใบไปเบิดเป็นยอดจั่งซี้ไปเบิดซุก่อนว่าซั่นแล้วก็ค่อยไปเก็บออกทีละโตทีละโตอยู่บ้านว่าซั่นเพราะว่าบางเที่ยมันก็สิ ใหญ่อยู่ในใบไม้อีกเที่ยหนึ่ง <laughs> ไป นี่พี่น้องแม่นเบิดเลยนี่ นี่ หมองมันหลายที แต่ตาม ปกติตามวัฏจักรมันเลยเนาะแรกๆนี่มันสิเป็นตัวเอ้ยเป็นหนอนแบบนี้ก่อนเนาะเขาเรียกว่าหนอนผีเสื้อนี่ พอมันอิ่มมันกินได้ทีได้นี่มันแล้วมันก็สิ นี่เป็นตัวแบบนี้เป็นตัวดักแด้ พอเป็นดักแด้แล้วก็สิเป็นผีเสื้อได้เนาะ แม่นบ่ ก็สิแม่นอยู่นะถ้าข้อมูล
เป็นผีเสื้อเนาะ
ผมบ่ถูกจังไดก็ คอมเมนต์ไปใต้คลิปเด้อ เนี่ยแต่ก่อนมันสิเป็นตัว ไอ้เป็นตัวดักแด้นี่พี่น้องมันสิเป็นสีนี่นี่นี่ อยู่เด้อ นี่มันเป็นสีเป็นสีนี่ก่อนนี่ นี่อันนี้ตัวมันบ่ได้แข็งเห็นบ่สีเดียวกันอืมบ่เข้าใจพี่ดอกเว้ยเข้าใจถึกแล้วนี่ เพราะมันเป็นพอมันเป็นตัวหนอนปุ๊บมันกินอิ่มมันก็สิ เข่าโตเป็นดักแด้ดักแด้มันก็จะเป็นสีนี่ก่อนนี่แดกๆอยู่นี่มันจะเป็นสีออกดำๆแบบนี้ก่อนนี่ พอมันเป็นสีดำๆแล้วมันแก่มาปุ๊บ มันพร้อมสิออกเป็นในผีเสื้อแล้วมันสิเป็นตัวแบบนี้นี่ นี่ตัวสีเขียวๆแบบนี้ นี่เออ นี่
เต็งหนึ่งคนบ่ได้น่ะ
สองแบบ <laughs> คืออยู่แซ่บคือหยังได้นี่ก็ได้นี่
โต๊ะขาเข้า แค่ละแมวเทก
พี่ลามือนี่ แม่นเบิดนี่ อยู่ไหนนี่อยู่ พี่กับแม่นพี่ ต้องไปนั่งเบ็ดออกทีละโตทีละโตอีกได้นี่ มื้อนี้เขาเก็บเขา ไอ้เก็บนี่ในใบมันนี่หูดเก็บบิดเอาเบิดใบมันใส่กระตาใส่กระตาโลดไปหอดเฮียนก็สิไปเก็บโตมันออกอีกได้พี่น้องนี่ งานหนักอีกแล้ว เพิ่นนะ เก็บ
เหยียบเหยียบด้วยนี่นะเห็น
อืม แม่นเบิด
พัดธงสีแดงวาดลงมาอยู่หัน
มื้อนี้ก็สิบ่ได้ไปไสดอกนี่ก็สิเป็นพุ่มนี่ล่ะนี่หั่นลงมาแล้วก็สินั่งเบ็ดเอาทีละใบทีละใบจังซี่ล่ะ <laughs> แม่นเบิดเด้อนี่ นี่นี่นี่เขียวๆสีมันเขียวเข้ากันซื่อๆเลยเหลียวบ่เห็น นี่
เก็บค่ะเบิ่งเก็บได้จังคาอยู่ได้สวยเอเลยมันจะไปใส่อ่อนที่ยังจ้ะ
แม่นเบิด ฮ่า อืม กลุ่มเขาเจ้าเก็บเขาเจ้าไปทางพุ่นแล้วเขาเจ้า
ว้าว
นำหน้าเข้าไปแล้วมันเถอะ นะ เขาเจ้านำหน้าไปก่อนแล้วพุ่น ไปทางหน้าเขาแล้ว เขาเจ้าย่านบ่ได้หลาย มีอยู่เอ็นี่ทั้งกกนี่ก็ได้
นี่ตัวนี้กงแห้งลายนี่
ว่ากกพี่ก็มีเหมือนกัน
บ่กินก
กลับเลยบ่
ว่าสิไปเอาอีหมองพุ่นล่ะ
ว่ากลับไปหม้องเก่าแม่นบ่ คุณ แม่นเบิดแหละตามสายทางนี่ ไล่เก็บเอ้ามื้อนี้เฮาก็อยู่นี่แหละพี่น้องเก็บดักแด้ก่อน หาไอ้หนอนไปกินก่อน นี่ ห่านลงให้ทีมงานแล้วเก็บอย่างเดียววันนี้แม่นเบิดได้นี่น้ำใบนี่ ฮ่า
พักเศร้าเนี่ย
งานเมื่อยอีกแล้ว มื้อนี้ก็เก็บอยู่นี่แหละพี่น้องหานมาแล้วเพราะว่ามันหลายอยู่เก็บเบิดนี่เฮาก็สิพอกินอยู่ดอกคือบ่ได้ไปขายดอกเอาไปกินนี่ล่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็พี่น้องไป ตลอดสายทางนี่แม่นมันพี่น้อง นี่ หลายบ่นะ น่าหลายบ่ หลายบ่มึงนี่
นี่อยู่เด้
มีอยู่บ่
แล้วนี่แม่นเบิดเลย
ไปแม่นเบิดเลยบ่เนี่ย
เออเอารถไปจอดไว้ ไปย่างหาเลย
ไปไปไป ลอง
แต่ว่าแม่มันก็ยังอยู่
ฮะ
แม่มันก็ยังอยู่
แม่มันก็ยังอยู่
เออไปรถจอด
ไป
ย่างหาสายนี่นะ
เดี๋ยวรถไปจอดไว้พี่น้อง แถวนี้นะก็สิย่างเลาะหาไป แม่นเบิดตามสายทางนี่ เทศกาลเก็บ เก็บหยังก่อ เก็บดักแด้ มาแล้วเด้อเก็บดักแด้เด้อพี่น้องเด้อ